สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้สาวจ๋าจะชวนเพื่อนๆมาเดินเที่ยวตลาดนัดหน้าวัดกันนะคะ อยู่ที่ตลาดเอราวัณจ้ะเพื่อนๆอำเภอเอราวัณนะคะ ตลาดนัดยาวเลยค่ะดูสิคะ ยาวตามถนนไปเลยนะคะ เราต้องข้ามถนนกันก่อนนะคะ ไป ผักก็เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆ กล้วยก็สวยๆ
หมกแกงในไก่หมกป่านุ่น
กล้วยก็สวยๆเลย ผักสวยๆเราจะซื้อดอกแคไปไว้แกงส้มนะคะ เอาดอกแค2 จานค่ะแม่ ตำลึงก็สดๆเลยจ้ะ ได้แล้วจ้าไปกันต่อจ้า วันนี้นายช่างสั่งมาอยากกินแกงหน่อไม้นะคะแกงเปิดหน่อไม้จ้ะเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบเพิ่มกันเลยจ้าอุ๊ยขอโทษค่ะ เราจะซื้อชะอมนะจ๊ะ
เพิ่มตู้เย็นอยู่ทาง
พ่อหอมช่วยแม่หาหน่อไม้สดหน่อยค่ะ พ่อจะ หน่อไม้สดด้านนู้นมีด้วยได้เขาฝานไว้แล้วลูกโอ้อยากได้กุ้งอ่ะ น้องข้าวหอมกินไหมคะ กินกุ้งเนาะเอา2 กล่องลูกเลือกสวยๆ2 กล่องเลย เดี๋ยว
อันนี้กับ
สองข้าวหอมหยิบให้ไหมคะเลยลูก อ่ะ
ได้ขอแล้ว
อ่ะหนูจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ200ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า วันนั้นก็กินแล้วหอยแครง โอ้ โอ้เอา อ้าว โอเคค่ะ ร้อนๆเลยใช่ไหมไปกันต่อ เออโอเค ตามหาหน่อไม้กันต่อ
มันไม่มีนะหนูเดินไปไกลไกลเพื่อไปซื้อไก่ป๊อป
นู่นเลยใช่ไหมที่หนูเดินไปอ่ะ
สุดซอยเลยนะ
เหรอ
สุดซอยแล้วก็ยังไม่มี
เดี๋ยวแม่ลองไปดูก่อน
มันไม่มีไม่
โอ้ไก่ อบโอ่งก็มาวันนี้อร่อยนะคะ เจ้านี้ไก่อบน้ำผึ้ง
อร่อยนะ
ตรงไหนคะไปเลยค่ะ
นี่ลอยมาแล้วนะ
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปทางนั้นนะ
ตรงนั้นก็จะมี
คนเยอะเลยนะคะ มีแต่หน่อไม้ต้ม
ใส่น้ำผัดปลาดุก อัน50 บาทจ้ะไก่ ปลาดุก40จ้ะ
ถั่วพูอ่อนๆเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
มีไหม แปลก แปลกจังวันที่เราจะต้องการแต่ทำไมไม่มีเลย หน่อไม้ ไม่มีจริงๆด้วยน้องข้าวหอม แล้วเราจะทำยังไงล่ะ โอ้ปลาไหลกับหอยนา หาหน่อไม้ที่เขา ฝานไว้ไม่มีเลยนะคะ ปกติแล้วจะมีเยอะมากเลยค่ะ นายช่างจะได้กินไหมเนาะแกงหน่อไม้เนี่ย
180
ค่ะ
แต่ว่าคันมีของเจ้าของมันหน่อยมันก็ยังมีความสุขนะอันละต้นละใดมันยังมาเจ้าของมี
หน่อไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
20ค่ะ
แม่อย่างนี้หนูจะเอาไปแกงเปิดได้ไหม
ได้
เหรอ
ได้
เพราะว่าปกหาหน่อไม้ที่เขาฝานไว้แล้วไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้แกงได้
เหรอ
แล้วก็ฝานแกงเลยไม่ต้องไปต้มไม่ต้องอะไร
เอาหนึ่งถุงจ้ะ
แกงได้เลย
จ้า
อันนี้ง่ายดีเราไม่ต้องไปต้ม
จ้ะจ้ะ ได้แล้วค่ะ อ๋ออันนั้นเราต้องไปต้มอีกอะเนาะใช่ไหม
ต้มอีก อันนี้เราไปแล้วก็ฝานฝานฝานแกง
จ้ะจ้ะจ้ะ
20 บาทจ้า
น้องข้าวหอมจ่ายตังค์ คนกำลังเดินเยอะเลยนะคะ
สั่งแก้วมังกรไว้แล้ว
คึกคักเลยค่ะ ตลาดหน้าวัด อำเภอเอราวัณนะคะ
นี่กินแล้ว
<laughs> น้องก็หอมหิวนะคะ ไป ป้าได้อะไรป้า เจอเห็ดแล้วจ้ะ แม่คะ ถุงละ50เท่ากันเหรอคะ หนูอยากได้อย่างละครึ่งแม่ชั่งให้ได้ไหม อยากได้สองอย่างเลยอะ แล้วก็ใบนางรักหนึ่งกำ นู่น รู้จักไหมคะ อยู่ตรงข้างประกาศขาว โอ้ยอย่าเพิ่งได้อะไรนะยกเตี้ยตัวเอ็นเลยเนี่ย โอ้โห เต็มกระเป๋าเลยค่ะ ไปต่ออีกไหมอย่าเพิ่งอ่ะซื้อเห็ดเหมือนกันเหรอ
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
50 บาท ได้เยอะอยู่นะ เอาไปดองน้ำปลาเนาะวันนั้นเห็นป้านอมทำมันน่ากินดีนะพึ่ง ดองน้ำปลาแกทำเป็นไหม
ยังจะดองให้คนนั่นแหละ
เออ ไปครับ เราไปตามหาร้านเกี๊ยวต้มกันจ้า ข้าวยำแหนมก็มีนะจ๊ะ
กินให้ดอกได้บ่มันพยายามมันเป็นเรื่องเล่า
โอ้ชิ้นละเท่าไหร่คะ เกี๊ยวต้มนะคะ10 บาท โอเค เอาปูอัดกับกุ้ง แล้วก็อันนี้ 20แล้วก็อันนี้อย่างละชิ้นจ้ะ ไปให้เป็น40 บาทนะคะ เกี๊ยวต้มก็น่าทานนะคะ ชิ้นละ5 บาท
เอาอันไหนอีกคะอีกอันหนึงที่เป็น40
ก็เอาอันนี้ละจ้ะ เออโอเคเอาหอมมาตังจ่ายพี่เขานะ
ยังไม่ได้
ไหนดูซิได้อะไร โอ้โห ของกินเต็มมือเลยน้องข้าวหอม
กุ้งสองอันแล้วก็
จ้ะ ซื้อกับข้าวได้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ